อัปเดตต้นผักสลัดของเรานะคะ ตอนนี้ก็สัปดาห์ที่หกแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่โบย้ายลง ช่วงสัปดาห์ที่สามนะคะ ก็คืออายุ ยี่สิบเอ็ด วันนั่นแหละนะคะ ตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องต้นกล้ายืดเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการปลูกของเราสักเท่าไหร่นะคะ ในระหว่างการปลูกที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชมของรอบนี้นี่แหละนะคะ ก็ตอนนั้นโบยังทำโรงเรือนไม่เสร็จนะคะ ก็มีฝนนะคะ ตกลงไปในกล่องเนี่ยก็คือ ทุกวันเลยนะคะ ประมาณยาวนานเป็นสองสัปดาห์เลยนะคะ คุณผู้ชมก็คือไม่ได้มีการตักน้ำออกนะคะ จากในกล่องก็คือไม่ได้ตักน้ำออกเลยนะคะ แล้วก็ อ่า ไม่ได้เติมปุ๋ยเข้าไปเลยนะคะ รอจนกว่า ฝนจะหยุดตกนะคะ ก็จะมีช่วงที่ฝนหยุดตกบ้างประมาณ สามสี่ วันนะคะ ในช่วงนั้นโบถึงได้ตักน้ำในกล่องออกนะคะ คุณผู้ชมก็ ถึงได้ ยังเขียวดีอยู่นะคะ ไม่งั้นก็คงจะเหลืองไปมากกว่านี้นะคะ คุณผู้ชม แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็พอดี ประจวบเหมาะเลยนะคะ คุณพ่อก็มามุงโรงเรือนนะคะ มุงหลังคาพลาสติกให้นะคะ คุณผู้ชมก็เลยได้ปลูกตลอดมาเลยนะคะ ผัก ใบผักไม่ช้ำนะคะ คุณผู้ชมใบผักไม่หักไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ไม่เป็นราใบจุดด้วยนะคะ เพราะว่าโบก็ได้ เว้นว่างนะคะ ห่างหายจากการปลูกมาค่อนข้างนานนะคะ คุณผู้ชมมันก็เลยอาจจะยังไม่มีเชื้อนะคะ ยังไม่มีเชื้อมานะคะ เพราะว่าก็เพิ่งย้ายมาปลูกตัวนี้เป็นเป็นรอบแรกนะคะ หลังจากที่โรงเรือนใหม่ย้ายมานะคะ ก็ลงตัวนี้เป็นรอบแรกนะคะ ก็เลยยังไม่เจอปัญหาอะไรที่มันเป็นปัญหาหนักๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราใบจุดนะคะ ในช่วงในช่วงของหน้าฝนแบบนี้ก็จะเป็นบ่อยนะคะ แล้วก็เป็น เพลี้ยไฟนะคะ ก็ยังไม่เจอนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ รากเน่าเนี่ย ตอนที่ฝนตกนะคะ ลงมาใส่เนี่ยโบก็หวั่นอยู่นะคะ ว่ามันจะเป็นรากเน่าหรือเปล่า แต่ก็โอเคไม่เป็นนะคะ คุณผู้ชมก็เหลือรอดผัก ให้เราไว้เก็บนะคะ เดี๋ยวโบจะพามาดูรากนะคะ อันนี้โบก็ได้เก็บกินไปบ้างแล้วนะคะ เก็บกินไปบ้างแล้วนะคะ ในรอบนี้ก็ไม่ได้ขายนะคะ คุณผู้ชมก็คือปลูกกินเองก็ จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะพามาดู รากของต้นผักของเรานะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่หกนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือรสชาติดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม มีรสขมนิดนึงนะคะ แต่ก็เป็นปกติของผักนะคะ ที่เราเก็บสดตอนนี้ไปกินตอนนี้เลย ก็เป็นขมปกติ แต่เพียงเราแช่น้ำอีกสัก ห้านาทีสิบนาทีอย่างนี้ก่อนกินก็หายขมไปได้นะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นฟิเลนะคะคุณผู้ชมเป็นฟิเลเนาะตัวนี้น่าจะเป็นเมล็ดสีดำนะคะฟิเลเมล็ดสีดำเนาะก็จะเป็นแบบใบใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้เป็นปลายหยิกๆเนาะถ้าเป็นเมล็ดสีขาวนะคะหรือว่าอาจจะไม่แน่นอนเนาะเมล็ดสีขาวมันก็จะเป็นแบบ แหลมๆนะคะ นี่ ชืบน้ำในกล่องก็ลดลงบ้างนะคะรากขาว สวยนะคะแล้วก็เป็นฝอยดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เป็นฝอยดี ไม่เป็นรากหยิกนะคะแล้วก็ปลายของรากเนี่ยไม่มีจุดสีน้ำตาลเลยนะคะ สวยงามนะคะสวยงามเลย อันนี้ก็เป็นฟิเลนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเลดโคลอนนะคะหรือว่าผักสลัดแดงนั่นเองนะคะ ชืบตัวนี้ก็รากก็เป็นฝอยนะคะสวยงามนะคะคุณผู้ชมไม่มีอาการรากหยิกรากเน่านะคะ นี่ ต่อมาด้วยผักกาดหอมอิตาลีนะคะ หรือว่าบางคนก็จะแบบ อ่ากรีนปัตตาเวียนะคะคุณผู้ชมซึ่งมันก็มีลักษณะที่จะแตกต่างกันนิดเดียวเองนะคะคุณผู้ชมกับผักกาดหอมอิตาลีแล้วก็อ่า อ่า กรีนปัตตาเวียนะคะ กรีนปัตตาเวียน่ะมันมันจะมีใบใบแบบที่หยิกๆนะคะ ใบที่หยิกๆตรงริ้วเขาเรียกว่าอะไรริ้วตรงนี้มันก็จะแบบริ้วเยอะกว่านะคะคุณผู้ชม แต่ก็คล้ายๆกันนะคะคล้ายๆกัน อันนี้ต้นเล็กๆอันนี้พุ่มใหญ่นะคะเดี๋ยวมาดูราก นี่ตัวนี้ก็รากสวยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม รากเป็นฝอยนะคะรากเป็นฝอยดีนะคะ อันนี้ก็ย้ำอีกครั้งนะคะก็คือไม่ได้มีการเติมปุ๋ยนะคะคุณผู้ชมเพียงแค่มีช่วงหนึ่งที่โบตักน้ำออกนะคะเพราะว่าล้นน้ำฝนมันล้นจึงได้ตักออกนะคะ อันนี้เป็น Red Oak นะคะตัวนี้นะมีลักษณะที่จะอยากห่อตัวหน่อยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้ามีลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือรสชาติจะดีมากๆเลยนะคะก้านมันก็จะฉ่ำเนาะ ถ้าได้รับแดดแบบแดดแรงหรือเราปลูกกลางแจ้งแบบไม่มีโรงเรือนเนี่ยมันก็จะแดงมากกว่านี้นะคะมันจะแดงมากกว่านี้เลยหรือว่ามันจะ สีแบบชัดมากกว่านี้นะคะแต่ถ้าเรามีแบบ หรือว่าในช่วงของไม่ค่อยมีแดดนะคะหรือว่าเรามีโรงเรือนหรือหรือใส่สแลนไปด้วยนะคะคุณผู้ชมมันก็จะไม่แดงเยอะนะคะมันก็จะมีแกมสีเขียวไปบ้างนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นฝอยดีนะคะ รากก็เป็นฝอยดีเลย สวยงามนะคะ แล้วก็มาถึงกรีนโอ๊กของเรานะคะคุณผู้ชมเนี่ยก็คืออันนี้โบให้ถ้าถ้าถ้าบอกว่าปกติไหมนะคะ ปกติที่โบปลูกนะคะ ในช่วงของสัปดาห์ที่สี่สัปดาห์ที่หกนะคะ หรือว่าช่วงอายุสี่สิบวันขึ้นไปเนี่ย มันก็จะพุ่มใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็พุ่มใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าขนาดชั้นน่ะไม่ไม่ไม่เยอะนะคะคุณผู้ชมขนาดชั้นน่ะไม่เยอะนะคะ ปกติที่โบปลูกแล้วก็สวยงามมากๆก็คือขนาดชั้นน่ะมันมันจะเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้โบยัง อ่า คิดว่ามันเป็นพุ่มเล็กอยู่นะคะคุณผู้ชมไม่พุ่มใหญ่สักเท่าไหร่เนาะ นี่ ตัวนี้รากมีรากแปลกๆอยู่สามต้นนะคะ เหมือนราก รากตัวนี้นะคะ นี่ นี่เห็นไหมคะ รากแปลกๆนะคะ เป็นรากเอ่อรากไม่เป็นพุ่มลงมาแบบนี้เนาะรากไม่เป็นพุ่มลงมาแบบนี้ แต่ว่า มันมันไม่ออกมาเลยยังไงนะคะคุณผู้ชมมันเหมือน ขาดขาดนะคะ แล้วก็มีลักษณะเป็นจุดดำๆที่ปลายของ ต้นผักสลัดนะคะนี่ แต่ว่าต้นไม่เป็นไรนะคะ ต้นปกตินี่ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่มันมีน้ำฝนลงมาเติมใส่นะคะสำหรับกรีนโอ๊กเนาะ แต่ว่าเพื่อนก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เกรงว่าจะเป็นแค่ความสมบูรณ์ของต้นนะไม่เหมือนเพื่อนนะคะ ก็เลยน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งของ กรีนคอสเนี่ยดูลักษณะแปลกๆเหมือนต้นยืดใช่ไหมคะต้นยืดจริงๆนะคะ เป็นคุณผู้ชมก็ลักษณะของต้นยืดเลย แต่ว่า รอบอันนี้ก็คือโบเก็บแล้วโบเก็บแบบ ตัดใบข้างล่างไปกินก่อนนะคะคุณผู้ชมตัดใบข้างล่างไม่กินก่อนนะคะ เพราะว่ากว่าพวกนั้นจะโตเนาะพวกนี้ก็น่าจะเก็บกินได้เรื่อยๆกว่าพวกนั้นจะโต เนี่ยโบก็เลยตัดใบล่างออกไปประมาณ รอบสองรอบแล้วนะคะ ใบข้างบนมันก็แตกบานบานบานออกเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหมคะตัดไปแล้ว นี่มันก็บานออกมาอีกบานออกมาอีกนะคะ ก็รสชาติก็ยังดีอยู่นะคะคุณผู้ชมก็ยังสามารถที่จะกินได้นะคะ ก็มีรสชาติขมนิดนึงนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้ขมมากนะคะ แช่น้ำเปล่าก่อนกินสักห้านาทีสิบนาทีเนี่ย ก็สามารถที่จะกินได้ปกติแล้วนะคะ มันก็ธรรมชาติของผักนะคะ คุณผู้ชมอาจจะมีขมเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าขมมากๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันยางมันเยอะนะคะ คุณผู้ชมยางมันเยอะเนาะ มันจะทำให้ผักขมได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีเก็บอีกวิธีหนึ่งหลายๆท่านก็ทำแบบนี้แหละนะคะ บางท่านก็เก็บทั้งต้นนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่เราว่าเราจะทำแบบไหนแค่นั้นเองนะคะ ที่โบเก็บแบบนี้ก็เพราะว่ารอรอพวกนั้นโตนะคะ ถึงก็พวกนี้ก็จะเก็บกินให้หมดนะคะ แต่ว่า ก็ไม่อยากให้เกินห้าสิบวันนะคะ ถ้าห้าสิบวันก็อาจจะมีรสชาติที่ขม มากๆนะคะคุณผู้ชมเก็บไปสักใบสักรอบสองรอบนะคะที่รอบต่อไปก็คือ เก็บทั้งต้นเลยนะคะแล้วก็ตัดกินในช่วงยอดนะคะ ก็กินได้นะคะคุณผู้ชม นี่ รากก็ราก เป็นฝอยสวยนะคะสวยมากๆเลยอันนี้ก็คือ โบให้คะแนนความสวยในเต็มสิบเลยนะคะ ในส่วนของ รากเนาะเป็นเป็นฝอยๆเป็นเส้นเล็กๆนะคะคุณผู้ชม อืม นี่รอบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมในการปลูกผักไฮโดรโปนิกของเรานะคะอันนี้โบก็ ทำแบบนี้นะคะในช่องลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีการอัปเดตนะคะในการลงทำโรงเรือนอะไรต่างๆนานานะคะคุณผู้ชมก็ จะหลังจากนี้ก็จะมีทั้งปลูกดินแล้วก็ปลูกแบบไฮโดรเนาะเพราะว่าก็อยากทำอะไรที่มันปลูกอะไรที่มันหลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะคะแบบ เพราะว่าตรงนั้นนะมันโบทำมันก็มีโรงเรือนเก่ามันก็ได้จำกัดนะคะผู้ชมจำกัดเพราะว่าโบไม่มีพลาสติกมุงหลังคานะคะเวลาในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันก็จะปลูก ยากมากๆเลยยาก ก็คือถึงปลูกปลูกได้แต่ไม่สวยนะคะใบมันก็จะช้ำใบมันก็จะหักแล้วก็เป็นราใบจุดได้ง่ายนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเรามีโรงเรือนแล้วเราสามารถที่จะปลูกอะไรต่างๆนานาได้ได้ได้ตามความชอบของเราเลยนะคะสแลนเนี่ยโบก็ซื้อมาไว้แล้วแหละนะคะเดี๋ยว น่าจะได้ใส่ในช่วงหน้าร้อนนู่นแหละนะคะตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ใส่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยว แดด จะไม่พอแสงจะไม่พอให้กับต้นผักสลัดของเราเดี๋ยวมันจะยืดเกินไปก่อนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ